ฉันได้เล่นคนที่สอง แปด ตาฉันแล้ว Double สอง ตาฉันแล้ว Double สิบสอง เลือกสินค้าที่จะซื้อได้เลย เลือกพื้นที่ที่ต้องการได้เลย ตาฉันแล้ว Double หก Double สิบสอง สร้างแลนด์มาร์ค เจ็ด เลือกวิธีหนีจากเกาะร้างดูสิ เจ็ด เลือกสินค้าที่จะซื้อได้เลย Double สิบสอง สาม ตาฉันแล้ว Double สิบสอง ตาฉันแล้ว หก สร้างแลนด์มาร์ค Double หก สิบ
เมืองถูกซื้อต่อไปแล้วอ่ะ
ตาฉันแล้ว ตาฉันแล้ว สิบ เลือกสินค้าที่จะซื้อได้เลย เลือกเมืองที่จะโจมตีได้เลย หก ตาฉันแล้ว เลือกพื้นที่ที่ต้องการได้เลย สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว เลือกบล็อกที่ต้องการได้เลย กระโดดห้า Double สิบสอง Double แปด สร้างแลนด์มาร์ค สาม ตาฉันแล้ว เลือกบล็อกที่ต้องการได้เลย
กระโดด
สิบสอง เก้า ตาฉันแล้ว เก้า กระโดดแปด ตาฉันแล้ว เจ็ด สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว เลือกการ์ดที่ต้องการได้เลย ตาฉันแล้ว แปด เลือกพื้นที่ที่ต้องการได้เลย สร้างแลนด์มาร์ค สิบ สร้างแลนด์มาร์คตาฉันแล้ว Double หก เลือกพื้นที่ที่จะดับไฟเลย ตาฉันแล้ว สี่ สาม ตาฉันแล้ว Double สิบ ตาฉันแล้ว เจ็ด เลือกพื้นที่ที่จะดับไฟเลย แปด สร้างแลนด์มาร์คตาฉันแล้ว สี่ ซื้อต่อสำเร็จ เก้า ตาฉันแล้ว สาม สร้างแลนด์มาร์ค สาม
โอ้เมืองถูกซื้อต่อไปแล้วอ่ะ
ตาฉันแล้ว เจ็ด เลือกพื้นที่ที่ต้องการได้เลย ห้า ตาฉันแล้ว สิบเอ็ด ห้า ตาฉันแล้ว สี่ เลือกพื้นที่ที่ต้องการได้เลย สร้างแลนด์มาร์ค เจ๋ง
โอ้เมืองถูกซื้อต่อไปแล้วอ่ะ
ตาฉันแล้ว ห้า Double สิบสอง Double สิบสอง สร้างแลนด์มาร์ค Double สิบสอง ตาฉันแล้ว สิบ แปด สุดยอด ตาฉันแล้ว หก เที่ยวทางรถไฟ เลือกประเภทที่จะใช้เลย ห้า ตาฉันแล้ว สาม สี่